สวัสดีค่ะธาตุไฟหรือผู้ที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ชาวธาตุไฟคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ7ดาบค่ะ ช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องกังวลใจที่จำเป็นจะต้องปิดบังคนรักไปสืบไปส่องคนรักก็ได้ด้วยนะคะไม่ว่าคุณคิดจะวางแผนทำอะไรก็ตามระมัดระวังนะคะที่จะทิ้งหลักฐานเอาไว้ให้คนรักจับผิดได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ คุณเริ่ม ทำใจได้แล้วนะคะ กับหลายๆอย่างอะค่ะที่ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ ที่ต้องอดทนอยู่ใน ความอึดอัด บางท่านนะคะคืออยู่ในครอบครัวใหญ่ที่จะต้องทำหน้าที่เป็นแม่บ้านอย่างเดียวเป็นพ่อบ้านอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะหรืออึดอัด แล้วคุณก็หาทางที่จะแบบ ย่องออกจากบ้านเพื่อที่เราจะได้มีศักยภาพได้ทำงานได้ทำอะไรที่เรารักเราชอบอย่างเงี้ยค่ะคือบางท่านน่ะเพื่อให้หลุดพ้นจากตรงนี้ค่ะก็คือออกไปหางานโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครหรือว่าแอบทำอะไรสักอย่างแต่เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่ดีนะคะแม่หมอรู้สึกว่าเบื่อค่ะที่เราจะต้องแบบมาดูแลแค่ครอบครัวมาทำกับข้าวมาซักผ้ามาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หรือบางท่านอาจจะอยู่ในครอบครัวที่มีเรื่องของการแบบแตกต่างในด้านของภาษาศาสนานะคะขนบธรรมเนียมประเพณีที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหมือน ชีวิตขาดหายอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่า อยากที่จะมี ทั้งงานหลักงานเสริม เป็นพ่อบ้านแม่บ้านไปด้วยมีงานทำไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงลูกไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยช่วงนี้ก็หาเงินเก่งแต่ก็ ใช้เงินก็เก่งแต่งตัวเก่งด้วยนะคะกินเก่งด้วยค่ะ หรือช่วงนี้นะคะถ้าอยู่เฉยๆแม่หมอมองว่า คุณน่าจะย่องออกจากบ้านเพื่อมาส่องคนรักในที่ทำงานได้ด้วยอะค่ะ หรือบางท่านถ้าทะเลาะกับคนรักคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณเช็คเรตติ้งตัวเองก็ได้ ลองใจดูว่าเขาจะสนใจเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าของเราไหมอะค่ะ บางท่านก็ประชดทำทีเหมือนฉันจะไปแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ พูดคิด อยากจะไปนะ แต่ไม่ได้ออกมาจาก ก้นบึ้งลึกของหัวใจของตัวเองอะค่ะ เหมือนการที่ คือใจหนึ่งแม่หมอมองว่าคุณก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่อะนะคะ แต่เจ็บระดับ10อะค่ะ คุณต้องเลือกแล้วระหว่างที่จะให้โอกาสคนรักอะค่ะในครั้งที่11หรือว่าจะให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะคะ ก็11ก็1เหมือนกันนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ9เหรียญค่ะ คนรักนะคะมีความ มั่งคั่งมั่นคงค่ะ ในฐานะการงานการเงินของเขานะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมรดกเยอะก็ได้ค่ะ บางท่านก็เป็นรักทางไกลนะคะ ข้อเสียของคนรักก็อาจจะเป็นคนที่ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่เก่งแกร่งนะคะ มีพร้อมหมดแล้ว ค่อนข้างเย็นชาเก็บความรู้สึกเก่งอะค่ะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ ห่วงทั้งคนที่อยู่ข้างหลังของเขา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกๆของเขานะคะ ปัจจุบันก็เหมือนกัน อนาคตที่มาไม่ถึงก็เหมือนกันนะคะ หรือบางท่านนะคะ คนรักอาจจะเป็น คนที่เคยผ่านการแต่งงานและมีครอบครัวมาแล้วอะค่ะ นอกจากดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเขา เขาต้องไปดูแลในเรื่องของอดีตคนรักเก่านะคะ หรือว่าลูกๆของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็สามารถที่จะจัดการบริหารในเรื่องของ ความสัมพันธ์ได้อย่างดีนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคุณน่าจะอยากให้เขาเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ กับสิ่งเก่าๆนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้จะเลือกคนเก่าหรือคนใหม่อย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะ มีการ ตัดสินใจนะคะ เพื่อที่จะได้จบปัญหาค่ะ เพื่อให้เขาคิดแล้วก็ตัดสินใจอะนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ คุณก็ยังคงรอคอยคำตอบอยู่นะคะ ซึ่งคำตอบก็อาจจะได้รับคำตอบแบบเดิมๆอะค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่เปลี่ยนใจด้วย เขารักคุณค่ะ แต่แม่หมอมองว่าช่วงนี้เจ้าชะตาขี้เบื่อนะคะ ไม่เชื่อใจ แล้วก็เอาแต่ใจด้วยอะค่ะ น้อยใจเก็บความรู้สึกเป็นพิเศษนะคะ ค่อนข้างที่จะ อารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน พร้อมๆกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย ก็อาจจะอึดอัดเพราะผู้ใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หลายๆอย่างคุณต้องแบ่งให้ดีค่ะ ระหว่างเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเรื่องของหน้าที่นะคะ หรือว่าการแบบอยู่ในสังคม แบบรวมอะค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องปรับตัวกับหลายๆอย่างเลยที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ ข้อความจากคนรักนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่คิดนะคะ เขาคิดค่ะ เขารักเขาผูกพัน แต่เขาเสียใจอะค่ะ ที่เขายังมีคำตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีเหตุผลหลายๆอย่างเลย เขาก็ยอมคุณหมดแล้วทุกอย่างอะค่ะ หนึ่งก็อาจจะมาเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของศาสนา เรื่องของอดีตเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือสถานะความสัมพันธ์ที่ เขายังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ในปักนี้ค่ะ เขารักคุณนะคะ แล้วก็ชัดเจนในตัวเองค่ะ แล้วไม่เปลี่ยนใจด้วย แต่อย่าบังคับเขาอะค่ะ เพราะเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกับว่าคุณก็อยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งของคุณไป แต่อีกฝั่งหนึ่งคือเหมือนภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขา เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งอะค่ะ ทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ตรงเนี้ยไม่ให้ก้าวก่ายอย่างเงี้ยนะคะ ในคนรักของเขาอาจจะเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ ที่เขาหวงแหนเอาไว้อะนะคะ เขาบอกว่าเขามีเหตุผลค่ะ บทสรุปในความสัมพันธ์ในปักษ์นี้นะคะ ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็ยังคงวนอยู่ในลูปเดิม แต่คุณจะกังวลและคิดมากไปเองอะค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะต้อง เลือกตัดสินใจนะคะ บางท่านก็ คือไม่อยากเป็นเหมือนคนรับใช้อยู่ในบ้านหลังใหญ่อะ แต่อยากจะออกไปหาเงินของตัวเองประมาณนี้ค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะ อยากจะกลับบ้าน อยากจะเดินทางก็ได้นะคะ แต่แม่หมออยากจะให้อดทนก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของอารมณ์อลเวงนะคะ การตัดสินใจอาจจะผิดพลาดก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้มองเห็นความจริงอะค่ะ เราใช้ความกังวลแล้วก็เหมือนตัดสินใจ ที่จะ จบแบบพังอะค่ะ พังเสียหายนี่มันหมายถึงอารมณ์ทั้งหมดเลยอะค่ะ ก็ให้เป็นแค่ความคิดก่อนนะคะ เพราะยังไงความสัมพันธ์นี้ใครทะเลาะขัดแย้งกันเดี๋ยวเราก็กลับมาคืนดีกันนะคะ ปัญหาอยู่แค่แป๊บเดียว แต่ว่าเหมือนต้องรักษา สุขภาพในด้านของความคิดจิตใจสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรักหรือว่าครอบครัวค่ะ ก็มีโอกาสที่เราอาจจะป่วยทางกายป่วยทางใจได้ด้วยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงพลังงานลบไม่ว่าจะอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับผู้อื่นก็ตาม มีคำว่าศีลธรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ มันย้อนแย้งกับคำว่าเจ็ดดาบ เจ็ดดาบหมายถึงทหารที่ ขโมยดาบออกมาจากค่ายก็หมายถึงขโมยคนย่องเบาอะไรอย่างเงี้ยแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับศีลธรรม ถ้าคุณแอบทำอะไรที่มีศีลธรรมนะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามันก็ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าเราทำผิดแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราทิ้งหลักฐานเอาไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือดีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนึกถึงผลที่จะตามมาด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาของการ ปรับตัวนะคะ เรียนรู้กับความแตกต่างหรืออะไรต่างๆที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนที่อยากได้ต้องได้อย่างเงี้ยค่ะ เอาแต่ใจมาตลอดวันนี้นะคะ มันเป็นเชือกที่รัดขานั่นแสดงว่าเราไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ เรามีพันธะภาระที่ผูกมัดตัวเองแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คิด พูดทำแบบช้าๆ เพราะว่าบางอย่างอาจจะ แลกไปเพื่อให้ได้มา บางอย่างอาจจะคุ้มค่า บางอย่างอาจจะไม่คุ้มค่าเลยก็ได้อะค่ะ ระวังความคิดนะคะ เหมือนที่แม่หมอพูดนะคะ แล้วก็ทำอะไรให้ถูกต้องชัดเจนเปิดเผยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยจะดีกว่าค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดธาตุไฟนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ Queen of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรักมั่นคงมีความกตัญญูนะคะถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณก็รักลูกของคุณมากๆคุณห่วงทางครอบครัวที่อยู่ข้างหลังก็คือคุณพ่อคุณแม่ห่วงทางข้างหน้าคืออนาคตของลูกๆด้วยค่ะ ความมั่นคงอย่างนี้นะคะหลักประกันต่างๆหรือแม้กระทั่งคือ คนโสดมีพร้อมหมดแล้วนะแม่หมอมองแบบนั้นแต่ว่าด้วยการที่เราแบบต้องเทคแคร์ต้องเป็นห่วงคนอยู่รอบตัวก็เลยทำให้คุณยังคงครองโสดอยู่อะค่ะเพราะว่าการที่จะนำ คนรักเข้ามาก็เหมือนคนแปลกหน้าเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องคัดกรองให้ดีแล้วทุกคนจะต้องพอใจในตรงนั้นด้วยนะคะ บางท่านช่วงนี้ค่ะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของคนที่คุณรักด้วยนะคะมีโอกาสที่พวกเขาอาจจะแบบเจ็บป่วยแล้วคุณจะต้อง เหมือน กังวลเกี่ยวกับ อาจจะเป็นเด็กๆก็ได้หรือว่าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละนะคะที่พบเจอแต่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็มีอุปสรรคเข้ามา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คนที่ใช่ก็ไม่รักคนที่รักก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ มีเสน่ห์นะคะแต่ทุกครั้งที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็มักจะเจอกับ ปัญหาอุปสรรค ความไม่ชัดเจนนะคะ การถูกหลอกถูกแทงข้างหลังนะคะ จนทำให้วันนี้คุณกลับมารักตัวเองอ่ะบางท่านนะคะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะในเรื่องของรักออนไลน์รักทางไกลอย่างเงี้ยค่ะก็เราคาดหวังให้เขามาเติมเต็มให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบนะคะจริงๆแล้ววันนี้คุณสมบูรณ์แบบแล้วนะคะจงเป็นวงกลมที่ ให้กับตัวเองอะค่ะนะคะ The World ที่มาพร้อมกับราชินีเหรียญนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนโสดค่ะ มีโอกาสที่จะไปตกหลุมรักคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ เราอาจจะต่างศาสนาหรือว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุนนะคะ ยังไงคุณก็ต้องตัดใจจากเขา เพราะไม่ตัดใจยังไงคุณก็จบแล้วก็เจ็บอะค่ะ คือ ถ้าไม่ตัดใจเราก็ ยังไงมันก็จบอยู่ดีนะคะ หรือว่าเราจะตัดใจเองให้จบเราก็เจ็บอยู่ดีอะค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนเขาอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ระมัดระวังนะคะในการ ตั้งครรภ์ด้วยอะค่ะ เพราะว่าไพ่ของคุณแม่กับ1ถ้วยขึ้นมานะคะ พร้อมกับ Judgment ด้วย ก็อาจจะเป็นการที่เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่เลือกเรานะคะ เขาไปเลือกคนที่แบบ อายุน้อยกว่าหรือไปทำคนอื่นท้องอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เรานี่แหละนะคะ ทำให้เกิดปัญหานั้นซะเองอย่างเงี้ยค่ะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ เลือกแล้วก็ตัดสินใจให้ดีค่ะ ดูให้นานๆด้วยนะคะ คนที่เขาพร้อมจะเปย์จะชัดเจนจะดูแลคุณเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้ แต่ก็ต้องไปดูด้วยนะคะว่าเขาโสดจริงๆไหม เขานำปัญหามาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นคนที่ถูกใจแม่หมอมองว่าน่าจะถูกใจมากกว่านะคะ มาดูบทสรุปกันค่ะ คนโสดนะคะจะต้องผิดหวังนะในปักนี้ ถ้าเราไปเลือกรักคนที่เขาไม่พร้อมที่จะผูกมัด หรือชัดเจนอะไรอะค่ะ The Fool ก็หมายถึงคนที่อาจจะเป็นเด็กก็ได้ เป็นนักเดินทาง เป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายสมถะนะคะ แต่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์และเจ้าชู้นะคะ เขายังไม่พร้อมผูกมัดและยึดติดเลย เหมือน บางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ นักท่องเที่ยวแล้วมาเจอกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาไม่ได้ผูกมัดยึดติดกับเราอะแต่เราผูกพันกับเขาไปแล้วอะค่ะเดี๋ยวเขาก็ไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ไปตกหลุมรักเด็กน้อยอะก็ต้องผิดหวังอะค่ะตามระเบียบเลยนะคะติดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดแล้วอะค่ะก็ยังมีคนที่ดีที่อยู่ข้างหลังนะคะรู้สึกเหงาเศร้าใจจังเลยมีคนที่พร้อมที่จะแบบมาดูแลหัวใจของคุณนะคะแต่คุณน่าจะ ปิดกั้นหัวใจนะคะแม่หมอรู้สึกว่าคนโสดนะคะเป็นคนที่ เลือกได้นะคะ แต่ก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็คุยกับคนใหม่ๆบ้างนะ ก็มีคนรักมีความลับรอบด้านนะคะก็คือทั้งผู้ใหญ่แนะนำด้วยแต่ก็ไม่ถูกใจอะนะคะปากนี้ค่ะดูเหมือนกับว่ามีเสน่ห์เหลือเกินแต่ก็ยังคงครองโสดอยู่ค่ะ ก็ในปากนี้ค่ะแม่หมอมองว่าคนโสดมีเสน่ห์แต่มักจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะคะหรือว่ารู้สึกว่ามันมีบางอย่างอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ มันมีบางอย่างที่ คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพื่อให้เราได้พบเจอกับ สิ่งที่ใช่ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับเรามากที่สุดอะค่ะอย่าลืมเป็น The Sun ของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่ามันมีบางอย่างอะค่ะที่ทำให้คุณคิดเป็นเลข8เลยนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะคะชาวธาตุไฟค่ะราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูด้วยค่ะ